ตอนนี้ใหม่ให้โอกาสสามีที่นอกใจแต่ไม่สบายใจเลยอ๋อเขาบอกไม่ติดต่อมือที่3แล้วประเด็นเนี้ยมีคนมีปัญหานี้เยอะเมื่อคุณได้รับคำมั่นสัญญาจากสามีแล้วว่าไม่ติดต่อแล้วข้อหนึ่งคุณต้องเชื่อและถ้าคุณยังไม่เชื่อคุณต้องทำให้เขาเนี่ย
โปร่งใส
โปร่งใสคุณต้องขอให้เขาทำวิธีไหนก็ได้ให้คุณรู้สึกคุณเชื่อใจเขาได้ครั้งหนึ่งนะ
สบายใจใช่ อาจจะทำเป็น checklist ก็ได้แล้วทีนี้ถ้าเขาทำตามสิ่งที่คุณขอร้องแล้วห้ามไปรู้สึกระแวงอีกนะเพราะไม่งั้นเรื่องนี้จะไม่จบ
ประเด็นปัญหามันจะเกิดจากตรงนี้ว่าไอ้ก่อนที่คุณจะให้โอกาสเขาอะคุณกับเขาได้มีข้อตกลงกันหรือเปล่าว่าเขาจะทำให้คุณสบายใจได้ยังไง
เวลาเขากลับมาแล้วบางทีเขารู้สึกผิดรู้สึกแย่อยากจะกลับตัวเราก็ให้โอกาสแต่ว่าเราไม่ได้มีการทบทวนหรือตรวจสอบทั้งใจเขาและใจเราได้ดีพอเราก็รับเขาเข้ามาแหละในเงื่อนไขเดิมๆในความรู้สึกเดิมๆที่มันยังค้างค้างคาคาอยู่ความระแวงก็ยังอยู่ซึ่งไอ้ความระแวงนี่แหละมันเหมือนเป็นระเบิดเวลานะครับที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเตรียมจะระเบิดได้ทุกเมื่อเพราะว่าคุณระแวงเขาทุกอย่างเลยกลับบ้านช้าแม่งตอบไลน์ช้ามันคุยกับใครปะวะเฮ้ยทำไมวันนี้มันทักมาเร็วหลังจากวางหูแล้วมันโทรคุยกับใครปะวะแกล้งโทรกลับไปอะไรเงี้ยระแวงไปหมดทุกอย่างในเชิงสถิตินะครับเขาบอกว่าความระแวงที่เราสร้างขึ้นมาเองมันจะทำให้ความสัมพันธ์ที่กลับมาอีกครั้งเนี่ยไปต่อไม่ได้หรือพังทลายลงไปอีกครั้งหนึ่งอย่างรวดเร็วด้วยดังนั้นการดับความระแวงมันจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป
เรามีวิธีการอยู่
ในคอร์สที่ชื่อว่าวิชาลับ
รับดับระแวง
ดับระแวง
เหมาะสำหรับคนที่เคยมีใครสักคนนอกใจหรือว่าคุณมีความระแวงสูงมาตั้งแต่แรกคุณจะดับระแวงได้ยังไงแล้วคุณจะมีวิธีการที่ทำให้คนนอกใจกลับมามีใจให้คุณคนเดียวโดยที่คุณเนี่ยสามารถไว้ใจเขาได้อีกครั้งหนึ่ง
สนใจก็มาเรียนกันได้ทักโค้ชได้เลยนะครับ